สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำเวลตันของโอลิเวอร์ คาร์นกันนะครับ ก็พลังจะ boost ขึ้นมาเป็น 96 นะครับ ในขณะที่เราใส่ชุดของ FC Bayern Munich นะครับ ไปดูพลังของเขาคร่าวๆกันนะครับ โอลิเวอร์ คาร์นสูง 188 อายุ 31 ถนัดเท้าขวานะครับ Player Cost 56 นะครับ เลเวลก็ 19 นะครับ ตำแหน่งก็คือผู้รักษาประตู ส่วน Attacking Style ก็เป็นครองบอลนะครับ แล้วก็ Build Up ก็เป็น Short Pass ส่งบอลสั้นนะครับ ออกตัว 78 Kicking Power 7 99 jump 94 ความแข็งแกร่งในการปะทะแรงปะทะก็ 96 balance 85 Stamina 75 นะครับ ส่วนค่าพลังต่างๆของความเป็น Goalkeeping นะครับ นี่ความสามารถในการเป็นผู้รักษาประตู 99 นะครับ การใช้มือ 99 นะครับ เคลียร์บอล 99 นะครับ ปฏิกิริยา 99 การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็ไม่ถนัดนะครับ ฟอร์ม 8 นะครับ นี่ ความอดทนต่อการบาดเจ็บก็ 3 นะครับ แข็งปึก ส่วน skill นะครับ ก็มี GK High Punch นะครับ GK Long Throw นะครับ GK Penalty Save นะครับ Captaincy นะครับ Fighting Spirit นะครับนี่ ตัว Long Throw นี่น่าจะเป็นขว้างไกลนะครับขว้างมี skill การขว้างที่ไกลแล้วก็แม่นนะครับ ส่วน High Punch หรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นเตะไกลนะครับเดาเอานะครับ Penalty Save ก็เป็นลูกโทษนะครับเซฟลูกโทษ Captaincy ก็เป็นกัปตันนะครับ Fighting Spirit ก็มีสปิริตใน การ เรียกว่าสายสปิริตนะครับสปิริตในการต่อสู้นะครับสปิริตในการแข่งขันนะครับ Defensive Goalkeeper นะครับนี่เป็น Playing Style ของเขา ก็ Defensive ก็คือสายรับนะครับเป็นสายป้องกันสายรับนะครับ ไม่ใช่สายบุกนะครับ ก็คร่าวๆครับโอลิเวอร์ คาร์น ใครเปิดได้ก็ดีใจด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มี ประมาณนี้นะครับ คนที่ดูแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ